ชีวิตคริสเตียนที่ปกติ ตอนที่ 4 ก้าวที่2 ในทำนองเดียวกัน ท่านทั้งหลายจงนับว่า การคำนวณนับหมายความว่าอย่างไร ในภาษากรีกคำว่าคำนวณนับนี้ หมายถึงจดบัญชี วิชาการบัญชีอย่างเดียวเท่านั้นที่เราสามารถใช้ในการคำนวณนับได้อย่างแท้จริง นักจิตรกรวาดภาพทิวทัศน์ เขาสามารถวาดภาพทิวทัศน์ได้เหมือนของจริงทีเดียวหรือ นักประวัติศาสตร์สามารถบันทึกเรื่องราวต่างๆ ทั้งหมดได้ตรงตามความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงหรือ นักเขียนแผนที่คนหนึ่งสามารถรับรองได้หรือว่า แผนที่ที่เขาเขียนขึ้นมานั้น เที่ยงตรงแน่นอนหรือ เขาเหล่านั้นทำได้เพียงคร่าวๆ พอสังเขปเท่านั้น แม้กระทั่งถ้อยคำของเราในแต่ละวัน เราก็ยังไม่สามารถพูดอย่างเที่ยงตรง ทั้งๆที่เรามีเจตนาที่จะพูดให้เป็นความจริงที่สุด แต่แล้วหากไม่พูดเกินไป ก็อาจพูดขาดไป หากไม่ใช่มากไป ก็อาจจะน้อยไป ดังนั้นวิชาการคำนวณเท่านั้นที่สามารถกระทำอย่างเที่ยงตรงที่สุด การคำนวณจะผิดพลาดไปไม่ได้เลย เก้าอี้ตัวหนึ่งบวกกับอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็น2ตัว และจะต้องเป็นเช่นนี้ทั้งในกรุงลอนดอนหรือเซี่ยงไฮ้ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปนิวยอร์ก ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก หรือเดินทางไปสิงคโปร์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกก็ตาม ก็จะมีผลลัพธ์อย่างเดียวกัน และไม่ว่าแห่งหนใด เวลาใด 1 บวก 1 ก็ต้องเป็น 2 บนสวรรค์ก็ดี บนแผ่นดินโลกก็ดี หรือแม้กระทั่งในนรกก็ดี 1 บวก 1 ก็ยังคงเป็น 2 อยู่นั่นเอง เหตุใดพระเจ้าจึงทรงให้เราทั้งหลายคำนวณนับว่าเราได้ตายแล้ว เพราะว่าเราได้ตายแล้ว ขอให้เรามายกตัวอย่าง โดยใช้วิธีคำนวณนับ สมมุติว่าในกระเป๋าของข้าพเจ้ามีเงินเพียง 15 ชิลลิง ข้าพเจ้าจะลงบัญชีอย่างไร จะลงเพียง 14 ชิลลิง 6 เพนนี หรือจะลงว่า 15 ชิลลิง 6 เพนนี ไม่ใช่เช่นนั้น ข้าพเจ้าจะต้องลงบัญชีตามจำนวนเงินที่แท้จริง ที่มีอยู่ในกระเป๋า บัญชีเป็นการคำนวณนับของความจริง ไม่ใช่มโนภาพ หลักการเดียวกัน เนื่องจากข้าพเจ้าได้ตายแล้วจริง ดังนั้น พระเจ้าจึงทรงให้เราคำนวณนับเช่นนี้ พระเจ้าจะให้เราลงบัญชีเท็จไม่ได้ หากข้าพเจ้ายังเป็นอยู่แล้ว ข้าพเจ้าจะให้เราคำนวณว่า เราตายแล้วได้อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะเรียกว่าคำนวณนับไม่ได้ เราควรจะเรียกว่านับผิด วิชาคำนวณไม่ใช่แบบวิธีที่จอมปลอม ถ้าหากว่าในกระเป๋าของข้าพเจ้ามีอยู่12ชิลลิง แต่ข้าพเจ้าปรารถนาจะมีถึง15ชิลลิง ข้าพเจ้าก็จดลงในบัญชีว่า15ชิลลิง ในที่สุดส่วนที่ขาดนั้นจะได้รับการชดเชย โดยวิธีคำนวณนับเช่นนั้นหรือ แน่นอนย่อมเป็นไปไม่ได้ หากข้าพเจ้ามีเพียง12ชิลลิงเท่านั้น แต่ข้าพเจ้าคำนวณนับอยู่ตลอดเวลาว่า ข้าพเจ้ามี15ชิลลิง ข้าพเจ้ามี15ชิลลิง ท่านลองคิดดูสิว่า ข้าพเจ้าพยายามใช้ความคิดและกำลังใจ เพื่อเอาชนะตนเองเช่นนี้ได้หรือ ข้าพเจ้าสามารถเปลี่ยนจำนวนเงินในกระเป๋าของข้าพเจ้าหรือ เป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด เราไม่สามารถใช้วิธีคำนวณนับให้เงิน12ชิลลิงกลายเป็น15ชิลลิงได้ และไม่สามารถทำสิ่งที่ไม่เป็นความจริงให้เป็นความจริงได้ อีกประการหนึ่ง หากว่าในกระเป๋าเรามีเงินอยู่15ชิลลิงจริงๆ เราก็สามารถลงบัญชี และแน่ใจได้เลยว่าเรามีเงินอยู่15ชิลลิง พระเจ้าไม่ได้ทรงให้เราทั้งหลายตาย โดยวิธีคำนวณนับที่ถือว่าตนเองได้ตายแล้ว ไม่ใช่เช่นนี้ แต่เพราะเหตุเราทั้งหลายได้ตายแล้ว พระเจ้าจึงทรงให้เราทั้งหลายนับว่า ตัวเองได้ตายเสียแล้ว พระเจ้าไม่ได้ให้เราทั้งหลายคำนวณนับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ได้เป็นความจริง เราได้พูดไปแล้วว่าการเปิดเผยนั้น สามารถนำเราไปสู่การคำนวณนับอย่างอัตโนมัติ เราทั้งหลายจงจดจำไว้ให้มั่นในข้อเท็จจริงแห่งหนึ่ง ในข้อเท็จจริงอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ เราทั้งหลายได้รับคำสั่งประการหนึ่ง คือ ท่านทั้งหลายจงนับว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีกริยาที่หนักแน่นเช่นนี้ พระเจ้าทรงสั่งให้เราทั้งหลายบันทึกบัญชีว่า ข้าพเจ้าได้ตายเสียแล้ว จากนั้นเรายึดมั่นในเรื่องนี้ เพราะเหตุใดเล่า เพราะนี่เป็นข้อเท็จจริง ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่บนไม้กางเขน ข้าพเจ้าก็ได้อยู่ด้วย เพราะข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าถือว่าเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริง เราคำนวณนับเช่นนี้และประกาศตามข้อเท็จจริงว่า ข้าพเจ้าได้ตายแล้วในพระองค์ เปาโลกล่าวว่า ในทำนองเดียวกัน ท่านทั้งหลายจงนับ ในวงเล็บคำนวณ ว่าตนได้ตายต่อบาป แต่มีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้าในพระคริสต์เยซู จะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรเล่า ก็เนื่องด้วยตัวเราได้อยู่ในพระคริสต์เยซู อย่าได้ลืมเด็ดขาดว่าต้องอยู่ในพระคริสต์เท่านั้น จึงจะเป็นความจริงตลอดเวลา หากท่านดูตัวท่านเองแล้ว ท่านจะเห็นว่าท่านยังไม่ตาย แต่เรื่องนี้เป็นปัญหาของความเชื่อ ซึ่งเราเชื่อในพระองค์ไม่ใช่เชื่อในตัวเอง หากเราหันไปพิจารณาดูพระองค์แล้ว เราจะเห็นว่าพระองค์ได้ทรงกระทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เราควรยึดมั่นตลอดเวลาว่า โอ้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อในพระองค์ และขอพึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข้อเท็จจริงในพระองค์ อาเมน